สวัสดีค่ะแนทจากเพจ Khon Jai Ma ช่วงนี้เนี่ยมีคนส่ง message มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมสุนัขที่ว่า มีพฤติกรรมก้าวร้าวกับสุนัขแปลกหน้าหรือคนแปลกหน้า นะคะ ซึ่งเจ้าของพวกนี้เนี่ย9ใน 10 จะเป็นเจ้าของที่ไปรับอุปถัมภ์สุนัขมา ไม่ว่าจะไปเก็บมาจากข้างถนนเอง หรือว่าไปช่วยมาจาก shelter นะ โดยถ้าเราถามเจ้าของว่าคุณคิดว่าสาเหตุของ พฤติกรรมของสุนัขของคุณที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะอะไร เจ้าของ ร้อยทั้งร้อยเลยเนี่ย ก็จะพูดประมาณว่าหมาตัวเนี้ยน่าจะเคยโดนทำร้ายร่างกายมาจากหมาตัวอื่นก่อน อาจจะเคยโดนรุมมาก่อนตอนเขาอยู่ข้างถนน หรือว่าอาจจะเคยโดนคนแปลกหน้าเอาหินปาใส่คนแปลกหน้าทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ในมุมมองของเจ้าของก็คือสาเหตุพวกนี้นี่แหละเลยทำให้หมาของเขามีพฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งคำถามถัดมาที่น่าจะถามเจ้าของพวกนี้ก็คือ มันมีการพิสูจน์แล้วใช่ไหม คุณเคยเห็นมันใช่ไหม หรือมีคนเคยเห็นด้วยตาเขาเองใช่ไหม ว่าหมาตัวเนี้ยเคยถูกทำร้ายมาก่อน ไม่ว่าจะถูกคนแปลกหน้าทำร้าย หรือจะถูกหมาตัวอื่นรุมทำร้าย ซึ่งค่อนข้างที่จะน่าตกใจเหมือนกันว่า 90% ของเจ้าของพวกนี้เนี่ยจะตอบว่าไม่เคย เป็นเรื่องที่เขาเดาเอา เป็นเรื่องที่คนอื่นเล่าให้เขาฟังมา ซึ่งคนตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาก็เหมือนแต่งกันมาอีกทีอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือมันเป็นเรื่องแต่งหมดเลยอะ่ะ เป็นเรื่องแต่งที่เราแต่งให้หมา เนาะเพื่อหาคำอธิบายพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าพฤติกรรมของหมาน่ะมันมีมากกว่า การประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมานะคะ พฤติกรรมของหมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมส่วนตัวของเขา เราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมต้นตอนะ คือพฤติกรรมต้นตอของหมาแต่ละตัวนี่คือสิ่งที่เขาเกิดมาพร้อมกับพฤติกรรมพวกนี้ เช่นเป็นหมาขี้กลัว เป็นหมาชอบข่ม เป็นหมาขี้เล่น เป็นหมานิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นหมาตื่นเต้นอะไรพวกเนี้ย เนี่ยคือพฤติกรรมตั้งต้นที่หมามีมาแต่ละตัว นะคะ แล้ว ก้าวร้าวพวกนี้เขาเรียนรู้มาจากไหนล่ะ บางทีมันก็อาจจะเป็นการเรียนรู้มาจากประสบการณ์ที่เขาเจอมาจริงๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่แค่เข้าสังคมไม่เพียงพอ หรือแค่ว่าพฤติกรรมตั้งต้นเขาเป็นสุนัขขี้กลัว ก็แค่นั้นเอง คือไม่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ไม่ดีมาก่อน ก็แค่กลัวๆก็แค่นั้นแหละจบ อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราก็ต้องอธิบาย คือแน็กก็ต้องพยายามอธิบายให้เจ้าของทั้งหลายฟังอะนะว่า คือเรื่องพวกเนี้ยมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าถ้ามันจริง เราก็ไม่ควรจะเอามันมาเป็นเหตุผล อนุญาตให้สุนัขเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวพวกนี้นึกออกไหมคะ เพราะว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่ชอบหรอ เราก็สอนหมาดิ สอนให้เขารู้ว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งน่ากลัวนะ ถ้าเกิดเขาเคยถูกทำร้ายมาจริง เราก็สอนเขาดิว่าเฮ้ยสุนัขทุกตัวไม่ได้จะเข้ามาทำร้ายเขานะ คนทุกคนไม่ได้จะเข้ามาทำร้ายเขานะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะสอนหมาค่ะ ว่าเขาควรที่จะปล่อยวาง ควรที่จะเรียนรู้ว่าทุกอย่างไม่ได้มาทำร้ายเขานะ แล้วก็ในทางกลับกันตัวเขาก็ไม่ควรที่จะทำตัวกวนตีนไปทำร้ายใครเหมือนกัน เพราะอย่างเงี้ยวันนี้วิดีโอเนี้ยเลยแค่อยากจะออกมา อธิบายให้เจ้าของเข้าใจอะว่า ไม่ว่าหมาของคุณจะมีประสบการณ์ไม่ดี หรือมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนก็ตาม ทั้งหมดทั้งปวงมันไม่ใช่เหตุผล ที่คุณจะอนุญาตให้หมาของคุณก้าวร้าว นะคะ เราในฐานะเจ้าของในฐานะมนุษย์ เราต้องปล่อยวางเรื่องอดีต เพื่อที่เราจะได้สนใจกับปัจจุบัน และการที่เราสนใจปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้เราสร้างอนาคตที่ดีระหว่างเรากับสุนัขได้ นะคะ เพราะว่าถ้าคนน่ะยังไม่รู้จักปล่อยวางกับอดีตเลยอ่ะ คนยังยึดติดกับอดีตที่เราสร้างขึ้นมาเองอ่ะ แล้วเราก็สร้างให้หมาเราใส่เรื่องให้หมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ปล่อยวางอ่ะ หมาเขาก็ไม่ปล่อยวางนึกออกไหมถ้าเราอยากให้หมาเปลี่ยน คนต้องเปลี่ยนก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าวันนี้วิดีโอเล็กๆของเราตรงนี้เนี่ยจะพอให้ความรู้หรือเตือนสติเจ้าของทั้งหลายที่มีปัญหาในแนวนี้ได้ละกัน